ขณะนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง มีคนคนอยู่ พรุ่งนี้ดิสนีย์รอดแล้วค่ะ ดิสนีย์แลนด์พรุ่งนี้มีข้าวกินแล้วค่ะ
เอาไปจอดได้ไหม
ถึงแล้วนะคะ โรงแรมของเราค่ะ วันนี้ของเรานะคะ American Tourister นะคะสองใบ กับ The North Face อีกใบหนึ่ง ตอนนี้กำลังเช็คอินนะคะ ชอบมุมนี้อ่ะ ตอนนี้ประมาณ เก้า องศานะคะ ในนี้ก็หนาวๆอยู่นะ ตรงนี้มันเป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องฮีเตอร์นะคะ บรรยากาศคริสต์มาสที่นี่แต่งดีมากเลยค่ะ สวยมาก robot มานะคะ มาโซนลิฟต์ของเราเหรอคะตอนนี้ทำอะไรอะ Waiting for elevator elevator for แปดเหรอปา go up go up อะ robot ไปไหม โอเค robot ไม่ไปนะคะ เราก็ไปกันสองคน ไปลองนี้เข้าไปลูก รับกระเป๋าก่อน อ่าตอนนี้เราจะไปห้องเรานะคะสามหนึ่งศูนย์ห้องไหนนะ เจอยังคะ ห้องนี้ค่ะ
มาดูบัตรดีๆสิ เอานี่ไงตรงนี้
ก็ให้แตะบัตร ตรงแถบสีดำ ใช่ แตะเลยค่ะ โอ้อลิเปิดแล้วดันดันดัน โอเค เข้าไปเลยค่ะ อะไรคะ
ตัวอะไร
มาเจออะไรคะ?